同学们好สวัสดีเด็กๆค่ะวันนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเลี่ยนสีบีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า四十七สี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งเนาะให้เด็กๆคัดลายมือให้ถูกต้องและสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราเปิดไปหน้าต่อไปนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไป เราไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเขาบอกว่า ให้เรานับจำนวนขีดของตัวอักษรแล้วเติมลงในช่องว่าง ตรงนี้เราซื้อมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ คำนี้ คำนี้นะคะมีทั้งหมด ห้า ขีด แล้วก็ใส่ลงไป อู่หัว ห้า ขีด ต่อไป โจ โจเดินมีทั้งหมดกี่ขีด เราก็นับ 一二三四五 เอาใหม่ค่ะ 一二三四五六七 มีทั้งหมด เจ็ด ขีด แล้วก็เขียนลงไป เราซื้อทำให้เด็กๆดู หก ข้อ และที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไป ข้อที่สาม เติมขีดที่หายไป เติมเส้นขีดที่หายไป ให้เป็นตัวอักษรที่สมบูรณ์แบบนี้ เราซื้อทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ข้อให้เด็กๆทำเองแค่ สาม ข้อนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่ เหล่าชื่อโยงเส้นมาให้เด็กๆแล้ว เขาบอกว่าให้โยงเส้น แล้วก็จะมันจะรวมกันเป็นตัวอักษรนะคะ เราซื้อโยงเส้นมาให้เด็กๆแล้ว ให้เด็กๆเขียนรวมด้วยตัวเองแบบนี้ แบบตัวอย่างที่เขามีมาให้เนาะ ต่อไปหน้าต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าไม่ต้องทำค่ะ หน้าต่อไป 照例子看图完成句子句子照照例子看图完成句子นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยดูรูปภาพ ดูรูปภาพนะคะ แล้วก็นำมาเขียนเป็นประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ跟老师读อ่านตาม老师ค่ะ我坐校车去学校我坐校车去学校แปลว่าฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน ต่อไป รถคันที่หนึ่งนะคะ รถคันที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะ คนนี้เขาเป็นเหล่าชื่อ แปลว่าคุณครูเหล่าชื่อ坐校车去学校คุณครูนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน ต่อไป รถคันที่สองมีตัวอะไรอยู่คะ เป็นม้าใช่ไหมเสี่ยวหมาจั่วเสี่ยวเชอ去学校เสี่ยวหมาจั่วเสี่ยวเชอ去学校ม้าน้อยนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน ต่อไป รถคันที่สามเป็นวัวเสี่ยวหนิวจั่วเสี่ยวเชอ去学校วัวน้อยนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน ต่อไปรถคันที่สี่เป็นแกะเสี่ยวหยางจั่วเสี่ยวเชอ去学校แกะน้อยนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน ค่ะ ข้อนี้ก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามเหล่าชื่อเลย สำหรับวิชาภาษาจีนก็วันนี้นะคะก็มีแค่นี้ค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย。